สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชูก้าจะมารีวิวนะคะ สินค้าที่กำลังฮิตมากเลยตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผิวสวยนะคะ ลดฝ้ากระแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยในเรื่องอกกระชับ และนะคะช่วยในเรื่องของผิวขาวใสนะคะ สิ่งที่คุณได้วันนี้ก็คือผิวหน้าจะขาวใสลดฝ้ากระแล้วก็สิวหายด้วยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือวันนี้อยากทราบว่าสินค้าที่เรากินเข้าไปหรือว่าเป็นที่ชื่อว่า A4 เนี่ยค่ะ จะขาวจริงไหมหรือว่าจะเขาเรียกว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะคะ ด้วยเบตาดีนตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเปรียบได้ เป็นอนุมูลอิสระนะคะ เหมือนผิวของเราหรือว่าผิวหน้าของเรานะคะ ที่มีปัญหาหมองคล้ำหรืออาจจะเป็นฝ้ากระนะคะ แล้วก็สินค้าของเราก็คือ A4 ก็คือเป็นของแท้นะคะสำหรับหลายๆคนที่กินแล้วนะคะ ถ้ากินต่อเนื่องฝ้ากระก็จะจางหายไป แล้วก็หน้าอกก็จะตึงนะคะมดลูกก็จะไม่หย่อนคล้อย วันนี้เราจะมาลองกัน ถ้าวันนี้เราเทนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการกินของเรา กินต่อเนื่องนะคะ สิ่งที่เราจะได้นะคะ อันนี้เพียงแค่เม็ดเดียว ถ้าเกิดกินไปต่อเนื่องนะคะ จะทำให้ผิวเราขาวใส ถ้าเกิดตัวนี้เป็นของแท้หรือว่าเป็นกลูต้าที่ดีจริงๆนะคะ จะทำให้น้ำของเราเนี่ยค่ะ จากที่ดำๆจะขาวขึ้น แล้วก็บางยี่ห้อก็คือจะมีสารสเตียรอยด์หรือว่าปลอดหรือว่าเขาเรียกว่ายาห้ามเลือดนะคะ อันนี้เป็นอันตรายมากๆนะคะ ในกรณีของคนที่กินแล้วไม่ขาวนะคะ ก็คืออาจจะเจอในเรื่องของกลูต้าปลอม แล้วก็อาจจะร่างกายอาจจะมีสารพิษนะคะมากนะคะกลูต้าก็เลยไม่สามารถที่จะทำให้ผิวขาวได้ก็คือต้องไปขับสารพิษก่อนนะคะ แต่อันนี้นะคะ A4 ของเรานะคะ ช่วยขับสารพิษแล้วก็ทำงานได้ดีมากๆเลยนะคะ สินค้าไม่แพงด้วยนะคะ ลองไปทดสอบกันดูนะคะ กับสินค้าที่คุณยังกินอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้อยากแนะนำ A4 นะคะ ลองไปซื้อกันได้ หรือว่าติดต่อสอบถามได้นะคะ